ความเป็นกรุงเทพมหานครที่แท้จริงเริ่มสมัย รัชกาลที่สาม วันนี้สิริบังอรจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักความเป็นกรุงเทพมหานครที่แท้จริงเริ่มสมัยรัชกาลที่สาม ภาพ กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณพระบรมมหาราชวังเห็นพื้นที่สนามหลวงอยู่มุมซ้ายบน ตอนล่างคือท่าราชวรดิต ความเป็นกรุงเทพมหานครที่แท้จริงเริ่มสมัย รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามทรงมีบทบาทอย่างมากต่อการสร้างความเป็นกรุงเทพมหานคร เพราะกรุงเทพมหานครไม่ได้สร้างเสร็จในปีเดียวแม้ในแผ่นดินเดียวคือแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งก็สร้างไม่เสร็จเพราะยังมีศึกสงครามติดพันหลายครั้งหลายคราวภายในกำแพงพระนครด้านทิศตะวันออกยังเป็นป่า เมื่อปลายแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งเพิ่งเริ่มบุกเบิกสร้างวัดแต่เรียบร้อยในรัชกาลที่สองคือวัดสุทัศน์แม้พื้นที่ด้านหน้าวัดพระเชตุพนทางตะวันออกครั้งนั้นก็ยังไม่ได้ปรับปรุงยังเป็นป่าช้าที่ฝังศพด้วยซ้ำไป ความเป็นกรุงเทพมหานครอย่างแท้จริงมีขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อแผ่นดินรัชกาลที่สามเพราะการสงครามห่างหายไปความมั่งคั่งจากการค้าสำเภามีมากขึ้นทำให้มีการก่อสร้างวัดวาอารามและอาคารสถานที่กระจายทั่วไปทั้งภายในและภายนอกกำแพงพระนคร โดยเฉพาะบริเวณสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ตัวเมืองลงไปทางทิศใต้ ซึ่งเป็นย่านการค้าสำเภากับต่างประเทศ แล้วเป็นเหตุให้มีการตัดถนนสายแรกในรัชกาลที่สี่คือถนนเจริญกรุงรวมทั้งสองฝั่งคลองบางกอกใหญ่กับแยกคลองด่านไปทางบางขุนเทียน ภาพ แผนที่กรุงเทพมหานครในสมัยรัชกาลที่สามจะเห็นความหนาแน่นของชุมชนเมืองอย่างชัดเจน แต่ภายในกำแพงพระนครเองก็ใช่ว่าจะสวยสดงดงามไปเสียทุกอย่าง เพราะชุมชนย่านวัดสุทัศน์ที่เป็นวัดสำคัญอีกแห่งหนึ่งของพระนคร ยังมีที่รกร้างว่างเปล่าอยู่โดยรอบ มีคนจนยาจกวณิพกอนาถาทำเพิงพักซุกหัวนอน แล้วมีแขกเลี้ยงวัว อยู่ในที่รกร้างแห่งนั้นต่อเนื่องไปถึงบริเวณสี่แยกคอกวัว ถนนราชดำเนินทุกวันนี้เรื่องนี้มีร่องรอยอยู่ในบทละครตลกเสียดสีเรื่องระเด่นลันได ของพระมหามนตรี ทรัพย์กวีสมัยรัชกาลที่สาม เรื่องย่อระเด่นลันไดมีว่าในครั้งนั้นมีแขกฮินดูคนหนึ่งชื่อ ลันไดอาศัยอยู่ในบริเวณเสาชิงช้าตรงหน้าโบสถ์พราหมณ์ เที่ยวสีซอขอทานเลี้ยงอาตมาลันไดพูดไทยไม่ค่อยได้เพราะเป็นแขกเทศมาแต่นอกจึงหัดร้องเพลงขอทานเรื่องสุวรรณหงส์ได้เพียงสองสามคำว่า สุวรรณหงส์ถูกหอกอย่าบอกใครบอกใครก็บอกใคร ร้องทวนไปมาอยู่ได้เพียงเท่านี้ ในตอนนั้นยังมีแขกอินเดียอีกคนหนึ่ง เรียกกันว่าแขกประดู่ตั้งคอกเลี้ยงวัวอยู่ที่ตรงแถวริมคลองหลอดระหว่างสี่แยกคอกวัวไปถึงเชิงสะพานมอญที่ใดที่หนึ่ง นายประดู่นี้มีเมียเป็นแขกมาจากเมืองมลายู ชื่อนางประแดดจนเกิดมีเรื่องผิดฝาผิดตัวกันขึ้นอื้อฉาว รายละเอียดของท้องเรื่องนั้นจะเป็นจริงอยู่บ้าง หรือพระมหามนตรีคิดเสริมขึ้นให้ขบขันไม่ทราบได้ แต่ส่วนที่เป็นจริงและปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ย่านเสาชิงช้าสมัยนั้นยังล้าหลังรุงรังเป็นเรือกสวนและป่าผลไม้ที่มีชุมชนแขกเลี้ยงวัวอยู่อย่างยากจน กรุงเทพมหานครในโลกกว้างทางการค้าสมัยรัชกาลที่สาม รัฐบาลยุคต้นกรุงเทพมหานครสนใจการค้าต่างประเทศมากเพราะเป็นแหล่งรายได้สำคัญมาทดแทนรายได้ที่ขาดหายไป อันเนื่องมาจากการเสื่อมของระบบราชการที่ไม่อาจเกณฑ์แรงงานไพร่ได้ดังก่อน ทำให้ต้องหารายได้ไว้จ้างแรงงานมากขึ้น ภาพ ลายเส้นกรุงเทพมหานครในสายตาชาวตะวันตกสมัย รัชกาลที่สาม ที่เห็นความหนาแน่นของเรือนแพในแม่น้ำเจ้าพระยา ประสบการณ์ทางการค้ากับต่างประเทศนั้น พระเจ้าแผ่นดินในราชวงศ์จักรีทรงมีอยู่แล้วอย่างกว้างขวางมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ถึงแผ่นดินรัชกาลที่สามจึงทรงพยายามเปิดให้มีการค้าค่อนข้างเสรี แต่การค้าที่ค่อนข้างเสรีนี้ยังจำกัดอยู่เฉพาะกลุ่มชนชั้นสูง แม้พ่อค้าจีนเอกชนก็ต้องพึ่งพาชนชั้นสูง รัชกาลที่สามทรงได้รับยกย่องว่าเป็นเจ้าสัวมาตั้งแต่ครั้งดำรงพระยศเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ในแผ่นดินรัชกาลที่สองเพราะทรงค้าสำเภาอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะค้ากับจีนเรื่องนี้นายมีหรือหมื่นพรหมสมพัฒน์สรกวีในแผ่นดินรัชกาลที่สามเขียนเพลงยาวสรรเสริญพระเกียรติไว้ว่า เรือไหหลำสำเภาเหล่ากำปั่นสมอทอดจอดเป็นหลั่นจีนฝรั่ง แต่งบรรณามาถวายไม่วายครั้งสิ่งของข้างกันเข้าก็เยาลง แพรผ้าลายขายถูกไปทุกสิ่งพวกชายหญิงนิยมสมประสงค์ นุ่งลายอย่างกลางเพลาะเที่ยวเหยาะยง จนนุ่งลงทำงานการนิคม เพื่อให้คนรุ่นหลังรู้ว่าสมัยต้นกรุงเทพมหานคร มีการค้าสำเภากับคนจีนจนร่ำรวย ที่วัดทองนพคุณฝั่งธนบุรีกับที่วัดยานนาวาฝั่งพระนครจึงสร้างเรือสำเภาจำลองไว้เป็นพยาน สำเภาที่ไปจากสยามมักจะเข้าเทียบท่าตามเมืองท่าต่างๆเช่นกวางตุ้งเคียงมุ้ยและจางลิ้มล้วนอยู่ในมณฑลกวางตุ้งเอ้หมึงในมณฑลฮกเกี้ยนเลี่ยงโผในมณฑลจีเกียงเซี่ยงไฮ้และโซจิวในมณฑลกังหอนำกับเมืองท่าอีกหลายเมืองในเกาะไหหลำ สำเภาเกือบทุกลำล้วนต่อในสยามทั้งสิ้น สินค้าที่บรรทุกไปจากสยามเช่นพริกไทยดำน้ำตาลทรายขาวดีบุกกระวานไม้กฤษณาไม้ฝางไม้โกงกางไม้แดงฝ้ายงาช้างครั่งข้าวสารหมากแห้งปลาเค็มหนังสัตว์ป่าทุกชนิดหนังงูหนังกระเบนกระดองเต่าเขาสัตว์นอแรดกระดูกสัตว์เอ็นกวางขนนกกระทุงนกยูงนกกระเต็นนกกระสารังนกและอื่นๆตอนขากลับสำเภาทุกลำจะบรรทุกสินค้าเมืองจีนมาขายในสยามเช่นถ้วยชามเนื้อหยาบเครื่องเคลือบสังกะสีแท่งปรอทชาเส้นหมี่ผลไม้แห้วไหมดิบผ้าและแพรหลายชนิดรองเท้าพัดร่มกระดาษเขียนหนังสือกระดาษเงินกระดาษทองธูปกระเทียมดองบรรจุไหตุ๊กตาจีนและอื่นๆตอนขากลับนี้จะมีคนจีนโดยสารเรือเข้ามาในสยามด้วยบางลำมีมากถึง หนึ่งพันสองร้อย คนแต่ละปีจะมีคนจีนเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครราว เจ็ดพัน คน ประเทศคู่ค้าสำคัญที่สุดคือจีน นอกจากนั้นก็ค้ากับประเทศใกล้เคียง รวมทั้งค้ากับอังกฤษผ่านอาณานิคม ลักษณะการค้าเป็นแบบการค้าส่งผ่าน คือขนสินค้าที่ผลิตในเมืองจีนไปขาย เพื่อซื้อสินค้าพื้นเมืองจากประเทศใกล้เคียง เช่นโรงไหมผ้าไหมหนังสัตว์งาช้างกฤษณาและอื่นๆอันเป็นสินค้าสำหรับตลาดเมืองจีน ส่วนการค้ากับยุโรปมักผ่านหมู่เกาะอินเดียตะวันออก โดยเฉพาะที่เมืองปัตตาเวียและเมืองท่าอื่นๆของเกาะชวาโดยกรุงเทพมหานครเอาสินค้าประเภทอาหารเช่นปลาแห้งและข้าวไปขายแล้วซื้อสินค้าจากยุโรปกลับมา นอกจากนั้นยังส่งช้างและดีบุกไปขายทางเมืองท่าของอินเดียใต้หรือโจลอมณฑลแล้วซื้อผ้าชนิดต่างๆจากอินเดียใต้กลับมา จำนวนเรือจากสยามที่ไปค้าขายกับประเทศต่างๆมีบันทึกว่าประมาณปีละ สองร้อย ลำจำนวนหนึ่งในสี่ของทั้งหมดค้าขายกับบ้านเมืองต่างๆทางแหลมมลายูของอังกฤษและเมืองแถบนั้นมากยิ่งกว่าประเทศอื่นๆยกเว้นกับจีน ขอบเขตการค้ายุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์มีร่องรอยอยู่ในวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ได้ระบุรายชื่อบ้านเมืองต่างๆที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันทั้งการค้าและการเมืองในยุคนั้น ดังนี้ผลของการค้าสำเภาทำให้เกิดความมั่งคั่งและมั่งมี บางกลุ่มได้เป็นเศรษฐีมหาศาลมีการแบ่งทรัพย์สินส่วนเกินก่อสร้างสถูปสถานทางศาสนาเพื่อหวังผลกุศลบุญราศีในอนาคต ทั้งบริเวณในเมืองนอกเมืองและชานเมืองของกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้รับยกย่องว่าทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่สร้างสรรค์กรุงเทพมหานคร ให้เป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์ที่สุด ดังเห็นได้จากวัดวาอารามที่สร้างขึ้นในสมัยนี้มีจำนวนมาก แสดงให้เห็นการขยายตัวของกรุงเทพมหานคร อย่างแท้จริงเช่น กลุ่มวัดในคลองด่านคือวัดราชโอรสวัดหนังวัดนางนองและวัดอีกหลายวัดเรียงรายอยู่สองฝั่ง วัดเฉลิมพระเกียรติที่เมืองนนทบุรี วัดเทพธิดารามและวัดราชนัดดารามที่อยู่ในกำแพงเมือง วัดที่พระองค์ทรงสร้างและปฏิสังขรณ์มักมีศิลปะสถาปัตยกรรมแบบจีน แต่ที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญที่สุดคือ วัดอรุณราชวรารามที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาพระองค์ทรงออกแบบและควบคุมการก่อสร้างด้วยพระองค์เองให้เป็นพระธาตุหลวงถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชบิดาของพระองค์ นอกจากนั้นยังโปรดให้สร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ไว้ที่ วัดกัลยาณมิตรเทียบเท่าพระพุทธรูปประธานในวิหารวัดพนัญเชิง กรุงเก่าแล้วโปรดให้สร้างเจดีย์ภูเขาทองไว้ริมคลองมหานาคที่วัดสะเกษเทียบเท่าเจดีย์ภูเขาทองริมคลองมหานาคที่กรุงเก่าด้วย แต่มาสำเร็จสมบูรณ์ในรัชกาลหลัง ภาพ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารตั้งอยู่บริเวณปากคลองบางหลวง คลองบางกอกใหญ่ ทั้งหมดนี้คือสัญลักษณ์ขององค์การสร้างราชธานีใหม่ให้ยิ่งใหญ่เสมอกรุงศรีอยุธยาอย่างแท้จริง วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนชาวสยามมาแต่ไหนแต่ไร เป็นมาแต่ดึกดำบรรพ์พ้นตั้งแต่ยุคทวารวดียุคศรีอยุธยาสืบมาถึงทุกวันนี้วัดอยู่ตรงไหนชุมชนอยู่ตรงนั้นฉะนั้นถ้าจะเข้าใจชุมชนกรุงเทพมหานครในอดีตก็ต้องรู้จักวัดในกรุงเทพมหานครก่อนแล้วว่าจะมองเห็นชุมชนร่องรอยเรื่องนี้มีอยู่ในเพลงยาวสรรเสริญพระเกียรติรัชกาลที่สามที่เสมียนมีแต่งไว้มีรายชื่อวัดประวัติย่อผู้สร้างบางทีก็มีประวัติศาสตร์ที่พงศาวดารไม่ได้จดไว้ซ่อนอยู่ด้วยว่าโปรดการสร้างวัดเพราะค้าสำเภามีกำไรมั่งคั่งจนถึงขนาดเป็นที่รู้ทั่วกันครั้งนั้นว่า ทูลเรื่องอื่นมิได้ชื่นเหมือนเรื่องวัด เวียนแต่ตรัสถามไม่ให้ใฝ่ฝัน ถึงวัดนั้นวัดนี้เป็นนิรันดร์ถึงเรื่องนั้นเขียนถากสลักกลึง สร้างวัดขยายชุมชน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดให้ปฏิสังขรณ์วัดสแกเมื่อเสร็จแล้วได้ชื่อใหม่ว่าวัดสเกต มีคำบอกเล่าสืบมาว่าเดิมเป็นวัดเล็กๆในหมู่บ้านกลางทุ่งเมื่อเสด็จยกทัพกลับจากรบเขมรก่อนปราบดาภิเษกได้แวะอาบน้ำกับสระหัวที่วัดนี้จึงให้นามเมื่อปฏิสังขรณ์เสร็จว่าวัดสเกตแล้วให้เป็นที่เผาศพคนในเมืองที่หามออกทางประตูผีคราวเกิดโรคระบาดมีฝูงแร้งลงกินซากศพเต็มไปหมดจนได้ชื่อแร้งวัดสเกต ครั้นปลายรัชกาลโปรดให้อัญเชิญชลอพระศรีศากยมุนี พระพุทธรูปทองสำริดองค์ใหญ่ในวิหารหลวงวัดมหาธาตุเมือง สุโขทัยลงมาเป็นประธานในวิหารหลวงวัดที่ทรงสร้างขึ้นใหม่ไว้กลางพระนคร ตรงบริเวณที่สวนรกร้างว่างเปล่าตามแบบวิหารหลวงวัดพนัญเชิงกรุงศรีอยุธยา ภายหลังได้ชื่อว่าวัดสุทัศน์ ภาพ วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร ด้านหน้ามีเสาชิงช้าโบราณสถานประจำเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ บริเวณที่สร้างวัดขึ้นใหม่นี้ต่อไปจะมีเทวสถานเรียกโบสถ์พราหมณ์และเสาชิงช้าในคติพราหมณ์กับเป็นย่านตลาดเรียกตลาดเสาชิงช้าหน้าโบสถ์พราหมณ์ มีวณิพกยากจนจำนวนมากชุมนุมขอทานอยู่บริเวณนี้และเหตุจากขอทานผอมโกโรโกโสเหมือนเปรตเลยเรียกพวกนี้ว่าเปรตวัดสุทัศน์ ทั้งบริเวณวัดสะเกษและวัดสุทัศน์ล้วนเป็นพื้นที่เรือกสวนไร่นามาก่อน ฉะนั้นการปฏิสังขรณ์และสร้างวัดขึ้นใหม่จึงเท่ากับขยายชุมชนไปสู่บริเวณรกร้างว่างเปล่าให้มีถิ่นฐานบ้านเรือนขึ้นมาในพระนคร ซึ่งจะยิ่งเห็นผลในรัชกาลต่อๆไปเช่นรัชกาลที่สามโปรดให้สร้างวัดเทพธิดารามกับราชนัดดา คู่กันอยู่ใกล้ๆวัดสุทัศน์เป็นต้นนอกจากนั้นยังโปรดให้สร้างวัดวาอารามตามเส้นทางคลองด่านที่ผ่านย่านบางขุนเทียน เช่นวัดราชโอรสวัดนางนองวัดหนังและวัดอื่นๆเรียงรายหลายวัดเท่ากับเป็นการขยายชุมชนนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สิริบังออน ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ